สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศประจำวันที่ห้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยรวมมื้อนี้ฝนลดลงจากมื้อวานเนาะจะเนาะมีเรดาร์จักหน่อยไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะสำหรับพยากรณ์อากาศประจำภาคอีสานห้าสิงหาคม หกสิบเจ็ด จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นเลยหนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี ชัยภูมิ และโคราช ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส เรดาร์ที่หนึ่งตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลาง ปกคลุมพื้นที่อำเภอปากคาด เมืองโซ่พิสัย บึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ ท่าลีด่านซ้ายจังหวัดเลย นาท่มจังหวัดนครพนม เรดาร์ที่สองตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่สปปเดี๋ยวถ้ามีเรดาร์ออกมาแอดมินก็จะอัปเดตให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับทราบเพื่อเก่าว่าฝนอยู่อำเภอใดของภาคอีสาน ขอบคุณเรดาร์ที่รับชมรับฟังสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ